พ่อตัวเองแท้ๆ ทำไมถึงปฏิเสธ
นี่ไงกินเข้าไปสิโถ
นี่นี่นี่ มีปลาท่องโกด้วย
นี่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 ปลาต้องโกเห็นไหมนี่ปลาต้องโกอ่ากาแฟก็มีนะเอาเปล่า
เออ
ไม่กินไม่ยอมกิน
แมวไม่กินกาแฟนี่
เอาเหรองั้นเรากินแทนแล้วกันเนอะ
เออ
นี่ไง เอาสิเอาสิ เออเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยกินกินด้วย
เฮ้ย คุณพันธิสาเปลี่ยนรถใหม่แล้วเหรอวะ ว้าว เฮ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะไอ้อ่ะอ่ะไอ้ ไอ้ใครวะไอ้เอี้ยว
โอ้โหใช้กระเดะไปเลยว่ะ
ว้าว
สวัสดีจ้ะฉันมาหาคุณอาลงกฎอาจารย์เกี่ยวกับเพชรตาแมวอ่ะ
คุณบุษยรัตน์ที่สี่
คุณบุตรรัตน์ที่สี่
ฟังนะคะ ของที่จะแสดงว่า เป็นบุษยรัตน์ตัวจริง อยู่ที่คุณคงยศค่ะ ทางกล้องถ่ายรูป รูปถ่ายเมื่อสิบปีที่แล้ว เขี้ยวเสือ แล้วก็แมวคริสตัลด้วย
อะไรวะ แล้ว แล้วคุณคงยกได้มาได้ยังไง อะไร
ฉันไม่ใช่บุษยรัตน์หรอกจ้ะฉันชื่อนาตาลีเป็นลูกของคุณพ่อแจ็คเรมอนนะจ๊ะ เพื่อนสนิทของดร.ฉัตรชยาการน่ะคือคุณพ่อเนี่ยเขาสั่งให้ฉันมาเอาเพชรกับคุณอาลงกฎอะจ้ะ เออเธอชื่ออะไรอะจ๊ะ
เทิดครับ
เธออยู่ที่นี่มานานหรือยัง
ตั้งแต่คุณอลงกตไปเขาแมวหมอบนะครับ
งั้นเธอก็รับรู้เรื่องมาโดยตลอดนะสิจ๊ะ
ครับ
อืม งั้นเล่าให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมที่ห้องเธอก็ได้
ผมก็รู้เรื่องครับ มังซี่มังซี่
อยู่ไหนล่ะจ๊ะ
เชิญครับผม เชิญครับ
เอ้าแล้วแล้วเอี้ยวล่ะครับ
รอข้างนอกนะจ๊ะ
จะรอรอรอ โอ๊ย ทำไมถึงทำกับเอี้ยวได้โอ้ โอ้ย อ้าวคุณครับเออ
ว่าไงคะ
โอ้ โอ้ใจร้าย คุณครับ คุณครับ
ไม่รังเกียจที่จะเล่าให้ฉันฟังใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ไม่รังเกียจหรอกครับ
ไป ผมไม่ค่อยเห็น
สรุปว่าคุณคงยศ นายร้อยตำรวจโทคงยศหลานลุงของคุณอาลงกฎเนี่ย ก็มีหลักฐานว่านางพยาบาลบุษยรัตน์เนี่ยเป็นลูกของดร.ฉัตรใช่ไหมจ๊ะนายเทิด
ใช่ใช่ครับ
อืมเท่าที่ฟังฟังดูบุษยรัตน์สองก็ต้องการของสิ่งนั้นด้วย เธอจัดการให้ฉันได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับ
นะไปเอาของสิ่งนั้นมาให้ฉันก่อนนะ แปลกใจใช่ไหมว่าทำไมฉันรู้จักคนในบ้านนี้ดีจังเลย ก็ฉันสืบมาหมดแล้วไงจ๊ะ ถ้านายเทิดไปเอาหลักฐานจากคุณคงยศมาให้ฉันได้ฉันจะมีรางวัลให้นะ
รางวัลอะไรเหรอครับ แล้วมันจะคุ้มกับที่ผมโดนคุณคงยศจับเข้าตารางไหมครับ
ที่นอนเทิดเหรอจ๊ะ น่านอนจังเลยนะ
จะดีเหรอครับ
อืม อะไรก็ได้ที่เธอต้องการ
จริงเหรอครับ อือหือ
อืมเดี๋ยว แต่ต้องให้เสร็จงานนี้ก่อน ไปเอาหลักฐานจากคุณคงยศมาให้ฉันก่อนนะ
ได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว กล้องกล้อง คริสตัลคริสตัล เคี้ยวเคี้ยว ลูกตา
ใช่ใช่ทั้งหมดเลยค่ะ
เฮ้ย ใครวะ ไอ้ไอ้ไอ้ทอดไอ้ทอด
อ้าวเฮ้ยไอ้เทิด
ไอ้ทอด
เอ็งดันขึ้นมาตรงนี้ทำไมฮะ ไม่จริง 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 ป้าจริง ป้าจริง
อะไรอะป้าตกลงหนูบ้าหรือพวกนี้บ้ากันแน่ป้า
ข้าก็ไม่เล่น รู้เลยว่าบ้านนี้นะมันก็ เป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วเว้ย เองระวังตัวหน่อยแล้วกันไอ้ลัดดา
โอ้ป้า แล้วก็ต้องคิดถึงเงินเดือนใช่ไหมป้า ไม่อยู่ได้
ไม่งั้นอยู่ไม่ได้
นู่นครับนู่นครับ คุณคงยศครับ
คุณคงยศสวัสดีค่ะ นายตำรวจอนาคตไกล
ไอ้ทาสไอ้ทาส ไอ้ทาส
ไอ้ไอ้ก้าไอ้ก้าไอ้ก้าขอเขาคืนมาไอ้ก้าเอาขอคืนมาอะไร
แกแกนางสมใจแกปลอมตัวมาแกแน่ๆเลยนางสมใจ
สองคนนั้นเป็นใครอะคะทำไมมีสภาพแบบนั้นนะคะ
คุณอย่าเพิ่งรู้เลย ก่อนอื่น ให้ผมรู้ก่อนเถอะว่าคุณเป็นใคร จริงครับ ดูแลคุณลุงก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมา ครับ เชิญทางนี้นะครับ
เดี๋ยวบุตรมานะคะท่าน
ไปเถอะไปเถอะ ฉัน ฉันจะอยู่คุยกับ แจ็ค นะ ไม่ใช่ใคร ใครเธอเป็นใครนะ
ลูกของคุณพ่อแจ็คค่ะ
เออ แจ็ค ใช่
ผมแจ็คเลมอนนักแสวงโชค ผมมาที่นี่เพื่อล่าเพชรตาแมวโดยเฉพาะ และเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าเพชรตาแมว มันมีอยู่จริง ยินดีที่รู้จักครับ
ขอลงกฎครับ ผมมาพิสูจน์คำเล่าลือเกี่ยวกับเพชรตาแมว ภรรยาผมครับสายสุนี และนี่พนิสาน้องสาวผม แล้วก็ พาคงยศ ลูกชายปณิสา ดรฉัตร มิสเตอร์แจ็คเรมอน เป็นนักวิทยาศาสตร์และนักเผชิญโชค
เฮ้ยยังไง
เฮ้ยอย่ายิง อย่าโดนตามันแล้วพวกเราจะเสียเพชรที่มีค่ามหาศาล
โถ่เว้ย รู้แต่เรื่องเพชรจุนั่นแหละ มันเป็นแมวปีศาจ เดี๋ยวก็ตายของมันหมดหรอกมันนี่กูเอง เฮ้ยละไม่ใช่แมวตัวที่เจอเมื่อคืนว่ะ กูเกือบทำบาปเลยเอาเว้ย
อ่ะจับมันใส่กรงไว้ก่อน
ระวัง
แล้วอย่าทำให้มันเจ็บเลย
ไหนดูซิใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ก็จับไว้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยช่างมันอย่าตามมันไป มันไม่ใช่แมวตาเพชร
เฮ้ยเฮ้ยได้ไงได้ไงมามาจับเลย
ระวังไว้ระวัง
จับจับ เฮ้ยได้นะตีเข้าไปอันตราย
ระวังเลย
ระวัง